สวัสดีครับวันนี้ก็ฉลองเลยนะครับ วันที่ 9 เดือน 10 ครับไม่ใช่ 10 เดือน 10 ครับ ก็วันนี้ทาง ขนส่งครับเขาส่งอุปกรณ์มาให้ผมอีกแล้วนี่ ส่งมาให้ผมอีกอันหนึ่งนะครับ กับ น่าจะเป็นโล่ YouTube ครับเพราะว่าผม ส่งที่อยู่ไปให้เขาเขาก็ส่งมาให้แล้วใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะมันก็ส่งมาให้ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นโล่เก่าของผม ผมเคยได้มาแล้วก่อนหน้านี้ผมได้มาแล้วครับ1โล่ครับ แล้วก็ตอนนี้ YouTube เขาก็ สมนาคุณให้ผมอีกโล่นึงครับ โดยช่องเนี้ยผมใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 4 ปีถึง 5 ปีเลยนะครับ กว่าจะได้มาครับก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรเลย เหนื่อยมากครับกว่าจะได้มา ตัวเนี้ยเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีเลยครับ ในการทำครับเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างของมันครับโดยนี่เห็นไหมแกะออกมาครับอันนี้เป็นโล่แรกครับที่ผมได้มาก็น่าจะประมาณ4 ปีก่อน4 ปี 5 ปีก่อนเนี่ยได้มาโล่อย่างเงี้ยก็เลยทำอีกช่องหนึ่งเพื่อจะ ให้มัน แบบว่า มันต้องเหนื่อยหน่อยนะ <laughs> โอเคครับมีใบประกาศนียบัตรด้วย <laughs> นี่ครับคุณจำผู้ติดตามของคุณได้ไหมนี่ครับเขาก็จะมีใบมาให้ครับ คุณจำผู้ติดตามของคุณได้ไหมคนที่ติดตามคนที่100คนที่ 1,000 เป็นยังไง แล้วก็คนที่ 100,000 นี่ครับ เขาก็เลย ภาคภูมิใจเขาก็เลยส่งเป็นพวกเหมือนเป็นนามบัตรเขามาแล้วก็มีลายเซ็นเป็นลายเซ็นให้มาครับ เขาก็บอกว่าอยากให้คุณพยายามถึง1 ล้านนะ นี่เห็นไหม ถ้ามีคนติดตามถึง1 ล้านเราอาจจะส่ง จดหมายถามว่าคุณจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้ไหม นี่ครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการติดตามช่องของผมครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มา อยู่ที่ 100,000 Subscribe แล้วครับโอ้แต่โล่มันเปลี่ยนครับ โล่ไม่เหมือนเดิมครับ อันนี้มีนามบัตรอะไรให้ด้วยวะเนี่ย รางวัลครับขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ติดตามเรารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ นี่ครับเราก็เลยขอมอบ โล่นี่ให้คุณครับนี่ แม่งมันจะหรูๆหน่อยครับตอนนี้โล่ผมก็เลยมี2อันครับมันแตกต่างกันนะครับมันไม่เหมือนเดิมนะ มันไม่เหมือนของเดิมจริงๆนะ โล่เก่านี่ครับอันนี้ให้ดูพวกใบอะไรไปก่อน โล่ของผมมันแตกต่างกับของเดิมครับจะให้ดูว่า อันนี้จะเป็นโล่เงินของจริงเลยนะนี่ครับ GamerHeadFrog ของจริงเลยครับ หุยกระจกสวยจริงๆ <laughs> อย่าเห็นหน้าด้วยนิดหนึ่ง นี่ครับกระจก เงาแวบเลยครับ แล้วก็จะมีข้อความว่า GamerHeadFrog GamerHeadFrog ขอบคุณสำหรับนี่เนี่ย Passing 100,000 Subscribe ครับ ตัวโล่มันก็จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมครับ ด้านหลังก็จะมีที่ห้อยให้2อัน ซึ่งแตกต่างจากของเก่านะ จะให้ดูของเก่าเทียบกัน ของเก่าของผมก็อยู่ตรงนี้ ของเก่าข้างหลังจะมีที่ห้อยแค่อันเดียวนะ นี่ โอ้เขอะมากเลยวะ ของเก่าไม่มีที่ห้อยนะ เป็นเหมือนเป็นฟันเลื่อย นี่ครับ อันนี้ของเก่านะครับ Cat Thinking อุ้ยเก่าหมดเก่าหมด นี่ครับ อันนี้ของเก่านะครับ ช่องผมที่ผมก็พยายามทำขึ้นมา จนได้100,000 จริงๆช่องนี้ผมได้200,000 Subscribe แล้วนะ <laughs> แต่ช่องนี้เพิ่งจะได้แสนครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ ซึ่งจะมันแตกต่างกันเล็กน้อยนะ วางเทียบกันไปเลยแล้วกัน โอเคนะ แต่ขนาดก็พอๆกันครับ ทีนี้ผมก็จะได้เอามาแขวนคู่กันแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนใครอยากจะทำตามหรือยังไงก็ลองพยายามดูครับ ผมใช้เวลาประมาณ4ปีเลยนะ พยายามลงคลิปทุกๆวันเลย แต่ว่าผมก็ลงมั่งไม่ลงมั่งครับ จนคลิปผมมีอยู่ประมาณ 1,100 คลิปแล้วตอนเนี้ย คลิปในช่องผม ก็ถ้าคุณ1ปีคุณลงวันละ3คลิป เดี๋ยวคุณก็ได้ 1,000 คลิปเหมือนผมนี่แหละครับ นะครับ ส่วนคลิปของผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีวิวเกี่ยวกับลำโพงละ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหรือว่ากดติดตามกันหน่อยแล้วกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดี